สวัสดีครับ วันนี้เราจะไป รีวิวร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ เป็นร้านที่อร่อยมากครับ อยู่แถวๆนิคมไฮเทคครับ หมู่บ้านวรณีครับ นี่ ครับ ออกเดินทางกันเลยครับผม นี่นะครับ หมู่บ้านวรุณีครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างในนี้ครับ มันหลายบ่เหมือน
ไม่ไปจอดนะไม่จอด
คานยางครับ ร้านมันเปิดไปเลย นี่ครับ ร้านก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะครับ โอ้คนบ่หลายเหมือน คนไม่เยอะคนไม่เยอะครับ เดี๋ยวจอดรถก่อนนะครับ ปึ๊บ นี่ร้านนี้ครับร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ จะมี ที่หนังนะครับ นี่ครับเมนูนะครับ
เปิดร้านไป
เพิ่ม มาแล้วครับ นี่ครับ เส้นปลา ปึ๊บ เทื่อแนวเท้าดู
เนี่ย
นี่อร่อยครับอร่อย
โอ้โหเต็มใจ
แซ่บมากนะครับ ดูเส้นนะครับเออ
ถ้าเสียนเนียง
แซ่บขนาดครับ ก็บอก จวดครับจวด
ให้ลองกินเป็นครั้งแรกเส้นนี้ของเธอ ผ่าน
นะครับ จวดกันนะครับพี่น้อง ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ